ถัดไปเลยครับผมสาขาวิชาโทการบริหารแรงงานและสวัสดิการครับผม อ่าผมลืมชื่ออาจารย์แต่ผมจำได้
ครับ อย่าแนะนำ
อาจารย์คืออาจารย์ดรกฤษดาธีระโกศลพงศ์ครับผมขอเสียงปรบมือกับอาจารย์ด้วยครับ
ครับสวัสดีน้องๆนักศึกษาทุกท่านนะครับก็วันนี้ได้รับมอบหมายมา แนะนำวิชาโทการบริหารแรงงานและสวัสดิการนะครับก็จะเรียกสั้นๆว่าโทแรงงานละกันนะครับ เอ่อเรียนวิชานี้สำคัญยังไงนะฮะแล้วก็ วิชานี้เนี่ยสามารถต่อยอดในทางอาชีพอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะพยายามจะเล่าให้ฟังละกันนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับก็เรียกสั้นๆว่าอาจารย์โอก็ได้นะครับ เวลาเราเรียนเรื่องแรงงานเนี่ยอยากจะให้พวกเราเชื่อมกับประเด็นในทางสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ด้วยนะครับ หลายๆเรื่องเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับพวกเรามากนะครับถ้าสมมุติง่ายๆก่อนนะครับนักศึกษาทุกคนลองคิดตามดูแล้วกันนะครับว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งคนนะครับเป็นมนุษย์หนึ่งคนถ้าอายุขัยเฉลี่ยเราตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดปี เราเกิดมานะครับเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีอายุยี่สิบเอ็ดปีครับเรียนจบไปแล้วทำงานจนกระทั่งเกษียณเอาแบบระบบดั้งเดิมไม่ใช่เอาระบบแบบ gig economy หรือระบบงานใหม่ๆนะครับก็เกษียณหกสิบนะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยเรามีชีวิตอยู่อีกแค่ประมาณสิบเจ็ดปีเราก็ตายแล้วนะครับฉะนั้นถ้าลองดูเวลาจริงๆเนี่ยเราใช้เวลาทำงานนะครับเวลาทำงานประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า ปีนะครับกับช่วงที่เราเรียนหนังสืออยู่จนจบปริญญาตรีแล้วก็ช่วงที่เราเกษียณจากการทำงานไปแล้วเนี่ยอีกประมาณสิบกว่าปีรวมๆแล้วเนี่ยครึ่งชีวิตหนึ่งของเราเองเนี่ยให้เวลากับการทำงานค่อนข้างมากครับแต่เราเองไม่ค่อยได้มองเรื่องอ่าเรื่องของอ่าวงจรวงจรชีวิตของมนุษย์เนี่ยเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานเท่าไหร่ทั้งที่จริงเป็นเรื่องสำคัญมากหลายๆเรื่องเองเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันสำคัญยังไงนะฮะ ทุกวันนี้เองเนี่ยสมัยก่อนพูดตรงๆเลยก็คือว่าเมื่อก่อนเองเนี่ยการศึกษาเวลาเราศึกษาเรื่องสวัสดิการสังคมก็ได้รวมไปถึงมาถึงเรื่องแรงงานเนี่ยเรามองเป็น life cycle เหมือนที่อาจารย์ป่วยเคยพูดนะครับแต่ทุกวันนี้หน่วยงานราชการแยกออกเป็นสองกระทรวงกระทรวงแรงงานกับกระทรวงพมเสร็จมันทำให้เวลาเรามองกรอบเรื่องสวัสดิการสังคมเรื่องของแรงงานเนี่ยมันไม่เชื่อมกันมันตัดกันไปหมดนะฮะหลายๆเรื่องเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเรามาเรียนสาขาแรงงานเนี่ยมาเจอมาเจออาจารย์ก่อนอย่างเงี้ยฮะก็ ประเด็นที่เราสอนหนังสือเนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องแรงงานเรื่องสถานการณ์แรงงานเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือเรื่องสำคัญมากนะครับและเราต้องเชื่อมโยงให้ได้ทุกระดับหลายๆเรื่องเองมันเกี่ยวข้องกับระดับต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับในประเทศเราช่วงโควิดระบาดอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องไหมฮะกับพ่อพ่อแม่พี่น้องในครอบครัวเราอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ใครตกงานบ้างคุณพ่อคุณแม่ใครถูกเลิกจ้างบ้าง คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ใครอาจจะต้องติดติดติดโรคโควิดบ้างแล้วทำงานไม่ได้บ้างสิ่งพวกนี้จริงๆแล้วมันคือเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากและบางทีเราอาจจะมองเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับหลายๆส่วนเองเนี่ยปัญหาล่าสุดเองเนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำตัวอาจารย์เองก็เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เยอะมากนะฮะเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ สิ่งพวกนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วนักศึกษาสายสังคมสงเคราะห์สวัสดิการสังคมอาจจะมองเรื่องพวกนี้ อาจไม่รู้ว่ามองใกล้ตัวหรือเปล่าแต่จริงๆเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากและมันสำคัญกับคนที่เรียนด้านแรงงานมากรวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่อยู่ในประเด็นตรงเนี้ยเรื่องการการเลือกตั้งคณะประกันสังคมที่ผ่านมาอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่านักศึกษาได้ติดตามสถานการณ์เหล่านี้ไหม การเลือกตั้งประกันสังคมนี่สำคัญยังไง และเกี่ยวกับวิชาด้านสวัสดิการสังคมด้วยนะฮะประกันสังคมเองเรากลับให้ความสำคัญที่น้อยมากในประเทศเราต่างจากในยุโรปนะซึ่งเวลาเรามาเรียนเรื่องของแรงงานเนี่ยตัวอาจารย์เองก็จะพยายามจะเล่าในเชิงทั้งประวัติศาสตร์เชิงสถานการณ์เชิงอะไรต่างๆให้ฟังด้วยนะและในสาขาก็มีอาจารย์ที่หลากหลายที่เชี่ยวชาญแบบในเชิงแบบพหุวิทยาการละกันนะครับส่วนหลายๆเรื่องเองในที่นี้เนี่ย list มาให้ดูเฉยๆว่าเรามีหลายๆเรื่องที่สำคัญมากกับเรื่องของแรงงานและมันเชื่อมอยู่ในในสาขาวิชาที่เราเรียนและบางทีเองเนี่ยหลายๆเรื่องเองมันอาจจะต้องบอกว่ามันไม่ได้มองเฉพาะแค่ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งแต่มันเชื่อมเชื่อมร้อยกันหลายศาสตร์มากนะครับรวมไปถึงปัจจุบันอย่างสถานการณ์ที่ล่าสุดเนี่ย อาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยสอนว่าเวลาเรามองเรื่องของแรงงานอาจจะไม่ได้มองเฉพาะมิติแรงงานเฉพาะคนทำงานแต่อาจจะต้องมองมิติแรงงานในฐานะผู้ผลิตและผู้บริโภคได้ด้วย ฉะนั้นนี่หมายความว่าไงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรื่องแรงงานนี่มีกรณีนึงที่สำคัญมากและใกล้ตัวเรามากเช่นกรณีแรงงานแพลตฟอร์มที่เป็นไรเดอร์ส่งอาหารอย่างเงี้ยทำไมคนในสังคมไทยไม่ให้คุณค่ากับเขาเลยมองว่าเขาเป็นอะไรก็ตามแต่สิ่งพวกนี้เองเนี่ยก็ต้องกลับมานั่งเราก็จะมีการพูดถึงประเด็นต่างๆที่เป็นประเด็นอย่างเงี้ยซึ่งเป็นประเด็นร่วมสมัยในปัจจุบันด้วยนะครับอันนี้คุยให้ฟังคร่าวๆนะครับ วัตถุประสงค์ของการที่ในสาขาโทแรงงานเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะต้องบอกว่าเราต้องการที่จะผลิตนักศึกษานะครับที่มีความรู้นะฮะมีความเข้าใจในหลักการทางทฤษฎีหลักหลักทฤษฎีแล้วก็หลักการการทำงานการบริหารแรงงานนะฮะคือมันต้องเชื่อมโยงกันระหว่าง หลักทฤษฎีและการบริหารนะแล้วก็สถานการณ์ไปด้วยกันประเด็นที่สำคัญคือว่าบางทีเองเนี่ยนักศึกษารุ่นก่อนๆที่พวกเราเองเนี่ยเคยถามตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะว่าทำไมต้องเรียนวิชาทฤษฎี นะทำไมต้องเรียนวิชาทฤษฎี ลองนึกภาพดูนะครับว่าทำไมทฤษฎีถึงสำคัญ จะยกตัวอย่างง่ายๆเสมอว่าเวลาเรามองประเด็นปัญหาเรื่องอะไรสักเรื่องนึงเนี่ย ถ้าเราไม่มีเลนในการมองเลยเนี่ย เราจะต่างอะไรกับคนที่ไม่ได้เรียนศาสตร์สาขานั้นมา เช่นกรณีหนึ่งที่จะยกตัวอย่างกับนักศึกษาอยู่เสมอมันจะมีปีหนึ่งที่ประกวดนางงาม นางงามที่ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วว่านางงามแล้วมีสังคมถกเถียงกันเรื่อง social movement เยอะมากเลยว่าไอ้คำนี้คืออะไร ชื่ออะไรนะ มาริยานะปีหนึ่งที่ชื่อมาริยาตัวแล้วสังคมไทยอ่ะถกเถียงเรื่องคำว่า social movement กันเยอะมากแต่ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าคำคำนี้ต้องบอกว่าอะไรนะ คำคำนี้เองเนี่ยมันต้องบอกว่า ถ้าเรา สามารถที่จะมองเขาเรียกว่านะมองในเชิงแบบว่าถ้าเรารู้นะรู้จริงๆว่าไอ้คำคำนี้แนวคิดทฤษฎีมันคืออะไรในการมองเรื่องของคำนี้เนี่ยหรือว่าอาจจะมีการค้นคว้าหาความรู้ที่มันถูกหลักเราจะไม่ต้องมานั่งถกเถียงอะไรกันในโซเชียลที่มันกว้างขวางขนาดนั้นนะซึ่งมันจริงๆมันเกี่ยวกับเลนในการมองด้วยถ้าเราเรียนสาขาแรงงานเราเวลาเรามองประเด็นคำว่า social movement หรือ labor movement เนี่ยอาจจะต่างจากภาคธุรกิจมองหรืออาจจะต่างกับคนทั่วๆไปมองก็ได้อย่างเงี้ยฮะอันนี้พูดแบบคร่าวๆแล้วกัน ประเด็นถัดมาเนี่ยเราต้องการสร้างบัณฑิตที่มีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์แรงงานทุกวันนี้สถานการณ์แรงงานไม่เหมือนก่อนครับสถานการณ์แรงงานในดั้งเดิมเมื่อก่อนเราพูดถึง เราเราพูดถึงสถานการณ์แรงงานในแบบพวกแบบโรงงานในอุตสาหกรรม ทุกวันนี้รูปแบบการจ้างงานที่พวกเราจะเจอในอนาคตเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก เราจะย้ำเสมอว่าเราจะไม่เจอรูปแบบการจ้างงานที่มั่นคงจนเกษียณทำงานจนเกษียณนะเราจะถูกเลิกจ้างช่วงไหนไม่รู้ และระบบ Social Safety Net หรือ Social Protection เองเนี่ยมันจะมาช่วยอะไรพวกเราได้บ้าง สิ่งพวกนี้เนี่ยเราต้องทำให้เห็นภาพระบบการจ้างงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยฮะและเราต้องวิเคราะห์สถานการณ์เหล่านี้ได้ครับ ถัดมาเนี่ยเพื่อส่งเสริมบทบาทแรงงานต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมประเทศนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเองเป็นการตระหนักต่อประเด็นจริยธรรมและความเป็นธรรมทางสังคมนะครับก็คร่าวๆเร็วๆก่อนแล้วกัน วิชาที่เรียนเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับมีสาม สอง หนึ่งเป็นวิชาที่เกี่ยวกับทฤษฎีและสถานการณ์ซึ่งวิชานี้เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นเลนในการมองให้ภาพก่อนซึ่งเป็นภาพที่ใหญ่และบางคนบอกจะว่ามันจะไกลตัวดูแบบว่ายากดูไกลตัวท้ายจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นฐานในการมองในการวิเคราะห์สถานการณ์มองประเด็นเรื่องแรงงานที่ที่ทำให้เรามีกรอบแล้วกันนะพูดคร่าวๆนะครับ สาม สอง สองกับสาม สอง สาม สอง สองกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์กับคุณภาพชีวิตการทำงานกับอีกตัวหนึ่งที่มันน่าจะไปด้วยกันได้คือสังคมวิทยาและจิตวิทยาการทำงานซึ่งอาจจะมองถึงในระดับที่ไม่ใช่ในสังคมหรืออาจจะลงมาถึงระดับองค์กรด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองสองวิชานี้มันมีเงื่อนไขอ่ามันมีจุดเด่นในแง่ของอะไรบ้างต้องบอกว่ามันสามารถที่จะ apply ความรู้บางอย่างที่เอาไปใช้ในการปฏิบัติงานในสถานประกอบการหรือรวมไปถึงในหน่วยงานต่างๆองค์กรราชการก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นวิชาที่ประยุกต์ใช้ได้นะครับส่วนอีกสองตัวเนี่ยสาม สอง สามที่เป็นมาตรการทางกฎหมายนะครับกับอีกตัวหนึ่งเองเนี่ยสาม สอง ห้านะครับ ที่เป็นการบริหารความขัดแย้งในประเด็นแรงงานเนี่ยมันน่าจะไปคู่กันได้อยู่เพราะว่าประเด็นเรื่องของมาตรการทางกฎหมายเนี่ยเป็นประเด็นที่จะบอกนักศึกษาว่าสำคัญมากเพราะอะไรในฐานะที่เราเป็นคนทำงานทุกคนต้องเป็นคนทำงานอยู่แล้วเรียนหนังสือจบไปมีใครปฏิเสธตัวเองบ้างว่าตัวเองไม่ใช่คนทำงานบ้างครับ คงไม่มีทุกคนเป็นคนทำงานหมดฉะนั้นเองวิชาอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ทั้งตัวเองได้ด้วยที่ไม่ใช่เฉพาะคนอื่นตัวเองจำเป็นต้องรู้กฎหมายไหมฮะรู้สิทธิแรงงานไหมฮะ ทุกคนทุกวันนี้มีการละเมิดสิทธิแรงงานในที่ทำงานเยอะมากแต่เราไม่สามารถช่วยใครได้เลยหรือว่าตัวตัวเราเองก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าเรามีความรู้พวกนี้มันสามารถเป็นโล่ป้องกันอะไรบางอย่างให้กับเราได้รวมไปถึงช่วยเหลือคนอื่นได้ทุกวันนี้มีเคสแบบอย่างเงี้ยมาปรึกษาเกือบทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์หนึ่งหลายคนมากเลยที่มาถามเรื่องกฎหมายอะไรแบบนี้คือถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้เองเนี่ยมันสามารถปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้และรวมถึงไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่ พูดแค่เรื่องกว้างๆแบบนี้นะแต่ในที่ทำงานเองอย่างเงี้ยล่าสุดมีนักศึกษาขอนิดเดียวนะกันประเด็นคือมีนักศึกษาที่บริษัทสีเขียวที่หนึ่งนะฮะจริงๆไม่ค่อยไม่ได้ทำงานสถานประกอบการเยอะหรอกแต่มีเพื่อนอยู่เขาบอกว่า เขาเขาตามหาคนที่เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายแรงงานและเกี่ยวกับเรื่องของให้ความรู้อบรมเรื่องของกฎหมายแรงงานแต่เขาหาไม่ได้ในภาคเอกชนเลยเขาดันไป รับนักศึกษาคณะเพื่อนบ้านเราชื่อคล้ายๆกับเราแล้วกันนะเป็นสังคมเหมือนกันแต่เขาไม่ได้เรียนกฎหมายแต่เขาเข้าใจว่าเรียนเป็นในเชิงมนุษย์กับสังคมอยู่บ้างเขาเลยรับลักษณะอย่างนั้นเข้าไปเพราะเขาไม่บอกไม่มีนักศึกษาเราไปสมัครถูกไหมแต่ประเด็นคือว่ามันน่าสนใจว่าภาคธุรกิจเองก็เริ่มแบบมีประเด็นอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็ไม่ได้มองคุณค่าในแง่ของกฎหมายที่ใช้ในการจัดการอย่างเดียวแต่เอาไปอบรมให้ความรู้อยู่ซึ่งไปปรากฏว่ามีตำแหน่งหนึ่งในบริษัทสีเขียวๆรักใหญ่ใหญ่รัก ยักษ์ใหญ่รายหนึ่งนะครับ ส่วนการบริหารความขัดแย้งนี่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญอยู่แล้วนะครับเพราะมันต้องเจอในทุกที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นรัฐเอกชนหรือภาคประชาสังคมมันมีหมดนะ อาจารย์ในสาขานะครับวิชาโทก็จะมีทั้งศาสตราจารย์ดรพงเทพสันติกุลนะครับมีศาสตราจารย์ดรธัญลักษณ์วีรสมบัตินะครับแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรนราเขตยิ้มสุขแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธัญลักษณ์ลุงแสงจันทร์แล้วก็ ตัวอาจารย์เองอาจารย์ดรกฤษดาธีระโกศลพงศ์นะครับมีอาจารย์ทั้งหมดห้าท่านนะครับ ส่วนตำแหน่งสายงานต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างไปได้หลากหลายนะครับเพราะว่าถ้าย้อนดูประวัติศาสตร์ในหลักสูตรสาขาที่เคยไอ้นี่กันมานะฮะแล้วก็จะเห็นว่าตอนที่ยังไม่มีสาขาวิชาโทเลยนะรวมไปถึงไม่เคยมีหลักสูตรปโทมาก่อนด้วยก่อนหน้านั้นในประวัติศาสตร์เคยไปอ่านเอกสารเจอ อาอาจารย์ผู้ใหญ่เคยพูดว่าการเรียนแรงงานในคณะเนี่ยเป็นความรู้ในเชิงสหวิทยาการเราไม่สามารถใช้ความรู้เฉพาะศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งในการทำความเข้าใจเรื่องของแรงงานได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์การเมืองสังคมวิทยาจิตวิทยานะเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกันหมดเลยฮะกฎหมายด้วยมันจำเป็นต้องใช้ความรู้หลายด้านในการที่จะใช้ในการศึกษาเรื่องของประเด็นแรงงานนะครับงานราชการเนี่ยคงไปได้หลายหน่วยงานอยู่แล้วคือพวกทางกระทรวงแรงงานไปได้หมดกระทรวงพมบางตำแหน่งบางบางตำแหน่งก็ไปได้นะครับก็หลักๆจะเป็นกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็ภาคเอกชนไปได้หลายสายนะครับสายพวกด้านทรัพยากรมนุษย์ด้านพวกความยั่งยืนเดี๋ยวนี้ธุรกิจทุกที่มีเรื่องความยั่งยืนหมดและสายสังคมสงเคราะห์น่าจะพอเห็นภาพลักษณะแบบนี้ทำงานพวกนี้ได้อยู่แล้วก็ทางด้าน เอ็น จี โอ เนี่ยองค์การเอกชนต่างๆก็ไปได้หลายที่ทางเรื่องของแรงงานนะครับพวกเครือข่ายที่ list มานี่คือส่วนมากเป็นเครือข่ายที่รู้จักกันอยู่แล้วนะทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็องค์การระหว่างประเทศก็มีพวก ไอ แอล โอ ไอ โอ เอ็ม อย่างเงี้ยแล้วก็ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่พอจะเป็นสายแรงงานที่จะพอไปทำได้อยู่นะครับก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือกับอาจารย์โอด้วยครับผม โอเค